เข้มหัสวีอดใจไม่ไหวกดไลค์เซตนี้มุกดา ล่าสุดสาวมุกดานรินทร์รักได้โพสต์เซตภาพใหม่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าดูเป็นสาวทำงานที่ดูเซ็กซี่แบบสุดๆ ซึ่งงานนี้เป็นชุดของโพเอมซึ่งเพิ่มความสวยหุ่นดีให้กับสาวๆที่ได้ใส่อย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้สาวมุกดาก็เลือกเป็นเซตผมตรง พร้อมกับระบาย โชว์หน้าอกหน้าใจและโพสท่าดูเซ็กซี่แบบสุดๆ พร้อมกันนี้ยังได้ระบุแคปชั่นเป็นอิโมจิรูปหัวใจสีขาว งานนี้จะทำให้แม่หนิงปณิตาก็ยังมาคอมเมนต์ว่าค่ะ ไม่ใช่แค่นั้น แต่หนุ่มเข้มหัสวีก็ยังมากดไลค์ให้กับเซตภาพนี้อีกด้วย ซึ่งรู้เลยว่าหนุ่มเข้ม confirm แล้วว่าเซตภาพนี้ดูสวยและกร้าวใจอย่างมากนั่นเองค่ะ ถ้าเซ็กซี่เล็กๆ หนุ่มเข้มเขาก็กดไลค์ให้ค่ะ แต่ถ้าเป็นการเซ็กซี่แบบจัดเต็มเกินไป หนุ่มเข้มหัสวีเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เพราะหนุ่มคนนี้เขาเป็นหนุ่มที่ขี้หวงอย่างมากนั่นเองค่ะ ถึงทั้งคู่จะยังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่ต้องยอมรับค่ะว่ามีความเคมีเข้าคู่กันตลอด จนทำให้แฟนคลับรักในความใส่ใจซึ่งกันและกัน และมั่นใจนะคะว่าในอนาคต หนุ่มเข้มหัสวีก็โสด สาวมุกดาก็โสด อาจจะทำให้ทั้งคู่โคจรมาทำงานร่วมกันและเกิดการรักกันในกองก็เป็นไปได้ค่ะ ฉะนั้นก็รอให้แม่หนิงปณิตามาจับคู่เป็นคิวปิดแผลงสอนอยู่นะคะ ขอขอบคุณ มุกดานรินทร์รักและเข้มหัสวี สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า